ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ หลังผ่าตัด เป็นต้อกระจก หรือว่าลอก เลนส์ตามาแล้วเราควรใช้แว่นแบบไหนดี คุณสมบัติของแว่นพวกนี้นะครับหนึ่งก็คือเราจะแนะนำก่อนคือเรื่องพวกวัสดุก่อนครับ วัสดุเนี่ยให้เป็นพลาสติกที่มันเป็น TR มีความนิ่มนะครับ ซึ่งบางรุ่นมันเป็นพลาสติกแข็งๆนะฮะอันนี้นะครับสองก็คือ เรื่องตัวเลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้มันจะสำคัญมากคือเลนส์หนึ่งต้องกัน UV ได้ แล้วก็ยังมีช่วยตัดแสงสะท้อนได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องที่ 3 อันนี้ก็คือจะเป็นตัว curve นะครับกันลมนะครับ นี่เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันนี่ให้ดูนะครับ จะมี curve กันลม นะฮะ กันลมด้านข้างกันลมตรงนี้นะฮะตัวนี้เวลาใส่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องบางทีเราเอามือเข้าไปขยี้ตานะครับ และรุ่นพวกนี้เราสามารถสวมทับแว่นได้ด้วยนี่ใส่อยู่เราสามารถทับแว่นสายตาได้ นะสามารถใส่สวมทับแว่นสายตาได้ด้วย พวกนี้จะเบานะครับ ค่อนข้างจะเบามากเบามาก ส่วนมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ พวกนี้จะเป็นรุ่นเลนส์สีดำอันนี้จะเป็นเลนส์แบบเขาเรียกว่าเป็นเลนส์ auto lens นะครับ ข้อดีของพวกนี้คือเราสามารถใส่ในร่มก็ได้ ไฟออกแดดเลนส์ก็จะเปลี่ยนสีนะฮะเนี่ยฮะจะเห็นสีดำนะครับ นะฮะ และตัวนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ สามารถตัดแสงสีน้ำเงิน เวลาเราใช้พวกแท็บเล็ตใช้พวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้านเนี่ยได้หมด รวมกระทั่งตัดแสง UV นะครับ นะ แว่นที่ดี 1 เบา 2 ให้มี curve กันลมกันแสงกันนิ้วเข้าไปแหย่ตา 3 วัสดุนะครับ ของเลนส์ด้วยวัสดุของ กรอบด้วยนะฮะจะทำให้เราใส่สบาย เพราะแว่นพวกนี้เราต้องใส่ ออกแดดตลอดเวลาอยู่ข้างนอก เนื่องจากเวลาคนทำตามาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะแพ้แสงนะฮะ ลูกค้าก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าสนใจสินค้าด้านล่าง ติดต่อด้านล่างได้นะครับ หรือดูรีวิวจากด้านข้างได้นะครับ ด้านหลังนี้นะฮะ ครับ ลองดูครับผม สวัสดีครับ